ปกติดูแลการชุมนุมเช่นพรบการชุมนุมสาธารณะกฎหมายอาญาทั่วไปแบบนี้เป็นต้น
อืม
ส่วนทางด้านของพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านก็ยืนยันนะครับว่าการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อเหลืองนั้นทางตำรวจเองไม่ได้นิ่งนอนใจก็จะมีการตรวจสอบด้วยเช่นกันว่ามีการชักชวนให้มีการชุมนุมหรือไม่รวมถึงมีใครสนับสนุนด้านการเงินเป็นท่อน้ำเลี้ยงหรือไม่ส่วนการจัดกำลังดูแลการชุมนุมยังคงให้กองร้อยควบคุมฝูงชนปฏิบัติหน้าที่ดูแลสถานการณ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครต่อไป
อืม
นะครับช่วงนี้ก็เหนื่อยหน่อยสำหรับเจ้าหน้าที่หน่วยนี้กองร้อยควบคุมฝูงชนนี้
ครับ
นะครับเพราะว่าช่วงนี้อาจจะได้พักแต่เดี๋ยวอีกสักพัก
ครบ3 วันเนี่ย
ม็อบใหญ่ก็กลับมาอีก
ครับ
พักเรื่องของการเมืองพักเรื่องของการชุมนุมหน่อยวันนี้วันหยุดแล้วก็หยุดกันยาว 3 วันนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยทางด้านของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับจะพาไปท่องเที่ยวเป็นรูปแบบของ
ครับ
OTOP นวัตวิถีนะครับถือว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนวันนี้จะพาไปที่จังหวัดตราดนะครับพาไปดูความมหัศจรรย์ของลานตะบูนหน่อยเขาบอกว่าสวยดุจดั่งเทพนิยายสวยขนาดไหนไปชมกันครับ
การท่องเที่ยวชุมชนถือเป็นหัวใจหลักในการขับเคลื่อนและยกระดับเศรษฐกิจในชุมชนให้แข็งแกร่งเกิดการสร้างงานและพัฒนาคุณภาพชีวิตได้ดียิ่งขึ้นโดยกรมการพัฒนาชุมชนได้เดินหน้าผลักดันการท่องเที่ยวตามโครงการชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีมาอย่างต่อเนื่องจังหวัดตราดถือได้ว่าเป็นจังหวัดหนึ่งทางทิศตะวันออกที่น่าหลงไหลซึ่งที่นี่นอกจากจะมีเสน่ห์ทางธรรมชาติแล้วยังมีเสน่ห์ทางภูมิปัญญาจากผู้คนในชุมชนรอนักท่องเที่ยวมาสัมผัส
จังหวัดตราดเราเป็นจังหวัดชายแดนตะวันออกนะครับ แล้วก็ยังมีความบริสุทธิ์ของธรรมชาติอยู่มากเลยไม่ว่าจะเป็นผืนน้ำท้องฟ้าป่าเขานะครับสิ่งเหล่านี้คือเสน่ห์ที่มีอยู่ในจังหวัดตราดพี่น้องประชาชนชุมชนที่น่ารักความมีน้ำจิตน้ำใจมีมิตรไมตรีที่มีต่อผู้มาเยือนในเรื่องธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนี่ก็เป็นเรื่องที่ผมว่าหาที่ไหนไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น หมู่เกาะ หรือว่าจะเป็นบนฝั่งในริมทะเลทั้งหลายเนี่ยในด้านของทรัพยากรธรรมชาติด้านอื่นอย่างเช่นป่าไม้ป่าชายเลนเนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งซึ่งชวนให้ไปค้นพบชวนให้ไปสัมผัสอย่างเช่นกรณีบ้านท่าระแนะเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ Amazing แห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดตราดแล้วผมคิดว่าท่านที่ยังไม่เคยมาเนี่ยน่าจะ หาโอกาสได้มาสัมผัสนะครับ
บ้านท่าระแนะตำบลหนองคันทรงอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดเป็นหมู่บ้านที่อยู่ริมคลองที่เรียกกันว่าคลองเจ๊ก โดยที่นี่มีผืนป่าชายเลนอันอุดมสมบูรณ์ที่มีอายุกว่า100 ปี
ป่าชายเลนเราเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มาด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะครับ การลงเรือเราก็มีการ safety ใส่เสื้อชูชีพพอเราวิ่งเรือเข้าไปก็จะเจออุโมงค์โกงกางนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ร่มรื่นเย็นสบายนะฮะเราก็จะให้จอดเรือแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวได้ปล่อยพันธุ์ปูเพื่อการอนุรักษ์ เราก็จะวิ่งเรือชมธรรมชาติสองฝั่งคลองนะฮะจนกระทั่งไปถึงอุโมงค์ต้นป่าจากเป็นป่าจากที่เกิดเองโดยธรรมชาติลานตะบูนนะฮะก็จะมีให้นักท่องเที่ยวได้เดินเล่นได้เดินชมสิ่งที่มันมหัศจรรย์นะฮะและเราก็จะมีกิจกรรมสนุกๆเราได้ใช้ลูกตะบูนนะฮะซึ่งเป็นลูกกลมๆคล้ายส้มโอเนี่ยฮะเอามาเป็น กีฬา น่ารักน่ารัก เรียกโบลิ่งลูกตะบูนนะฮะเราก็ให้นักท่องเที่ยวได้โยนได้เล่นกัน สนุกสนานเราก็เอาหอยพอกนะครับซึ่งเป็นหอยที่เป็นอาชีพของชุมชนท่าแนะให้นักท่องเที่ยวได้ปลูกเพราะหอยพอกเขาอาศัยอยู่ในโคลนไปทานอาหารพื้นถิ่นที่ชุมชนที่ได้ทำกินกันประจำไปทำกิจกรรมของชุมชนเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านคือไปมัดย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติด้วยลูกตะบูนชมจักสานของผู้เฒ่าผู้แก่เป็นจักสานหมวกใบคันทรงซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนที่นี่ถ้ามาชุมชนท่าแนะขอบอกเลยครับว่าคุณจะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของชุมชนบ้านท่าแนะที่สุดยอดภูมิปัญญาที่ล้ำเลิศและอาหารที่รสชาติอร่อยอร่อยและบ้านพักที่มีความเป็นกันเองและสวยงามสะอาด แน่นอนครับ
การเดินหน้าพัฒนาชุมชนตามโครงการชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี จะสามารถสร้างโอกาสในการพัฒนาและยกระดับชุมชนตามแนวทางของกรมการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน
ในเรื่องของOTOPนวัตวิถีเนี่ยเราหยิบเอาสิ่งสำคัญสำคัญของทั้งจังหวัดตราดเนี่ยนะครับ มารวมด้วยกันทั้งบนบกและก็ทางทะเลนะครับ สมกับ คำขวัญของจังหวัดตราดที่ว่า เมืองเกาะครึ่งร้อยนะครับ พลอยแดงค่าล้ำ ละกำแสนหวาน หลังอานมาดี แล้วก็ยุทธวิธีเกาะช้างสุดท้ายคือเป็นเส้นทางที่สุดทางบุรพาครับสำหรับแผนการดำเนินงานOTOPนวัตวิถีต่อไปนะครับ เราวางไว้ที่เรื่องของการยกระดับหรือการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ของกลุ่มที่มีอยู่ เราจะทำให้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เกิดจากจุดเริ่มต้นเนี่ยเกิดให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นระดับพรีเมียมให้ได้ แล้วสุดท้ายเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการตลาด เราจะเอาจากการตลาดเนี่ยนะครับนำในเรื่องของการผลิตนะครับ ตรงนี้เป็นไปตามแนวทางที่กรมได้วางไว้
หากใครกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ อันอุดมสมบูรณ์ ร่วมใช้ชีวิตแบบวิถีชาวประมงพื้นถิ่นดั้งเดิม อยากลองชิมเมนูอาหารถิ่นรสไทยแท้ แสนอร่อยอยู่แล้วก็ ชุมชนท่องเที่ยวOTOPนวัตวิถี บ้านท่าระแนะ ตำบลหนองคันทรง อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด ถือเป็นคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด
เลขที่บัญชี 91992189327
เพื่อนทวงเงินน่ะรีบโอนคืนเถอะ
โอนเลยตอนนี้
โอเค
เร็วเร็วเร็วเข้าไลน์กด wallet นี่ไลน์ BK กดเลย